ก็คือวันนี้เราจะมาสุ่ม skin นาตาย่า Burning Ember นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าจากที่เราไปสืบนะเพื่อนๆเขาบอกว่ากิจกรรมนี้นะคะ ถ้าเหมากระดานเนี่ยจะอยู่ราวๆ 1,710 คูปองนะคะ 710 คูปองนี่ก็เยอะนะ ถ้าตีเป็นเงินก็ประมาณ 1,500 ได้เนาะทุกคนคิดว่าไงตอนนี้นะคะ เราก็มีคูปองอยู่ที่ 1,110 คูปองนะคะ ก็มาทำการสุ่ม แต่ว่าสุ่มไปแล้วแหละ สุ่มไปแล้วแหละ ครั้งหนึ่งเติมไป 9 คูปอง พอดีเหลือนิดหน่อยนะคะ เหลืออยู่ 9 คูปอง ก็เลยกดลองดูเผื่อแบบจะโชคดีตุ้มออกเลย แต่เปล่านะคะ ไม่ออก โอเค เรามาเริ่มกันเลยเนาะ พูดมาก พูดมากจริงๆ ไม่กล้ากดอ่ะเพื่อนๆ ครั้งที่2 19 โอเคค่ะ ไป please 49 ขอเถอะ ขออย่าเหมากระดาษ โอเค ได้ซุป next โอ้โห เหลืออีก3รอบ เหลืออีก3รอบ 189 please นาตยา please เพื่อนๆ เพื่อนๆคิดว่าไงคะ <laughs> มันจะออกไหมอ่ะ 3 2 1 ไป นาตายา โอเค เหลืออีก โอ้แม่เจ้า ตอนนี้เหลือคูปองอยู่ที่ 396 คูปอง ทั้งที่เล่นครั้งนี้ต้องเล่น 399 คูปอง ดีมากค่ะ จาก ที่เห็นนะคะเพื่อนๆ ก็คงจะต้องเหมาแหละ คิดว่าไง คิดว่าควรหยุดอยู่เท่านี้ หรือควรจะไปต่อ โอเค เราทำยังไงต่อ อย่างนี้เหรอ หรือไง เปิด5ครั้งเหรอ คุณสามารถเปิดหีบฟรี6ครั้ง โอเค เปิด5ครั้ง โอเคค่ะ ก็คิดว่า เราก็จะได้ skin ซิลนะคะ เพราะว่าทาง เออร์โรก็มีแล้ว ไหนลองไปเปิดดูนะคะเพื่อนๆ โอเค นี้ก็มารับรางวัล เราลอง เปิดไป คุ้มไหมเนี่ย โอเค คุ้มก็ได้ล่ะ ซุปอยู่ไหน ซุปอยู่ไหน โอเค ซุป สวยงามค่ะ ก็จริงๆ 2 skin ซุปกับ ซิลเนี่ย มันก็น่าจะ ถือว่าคุ้มอยู่นะ เนาะ เพราะว่า ตามหลักแล้วอ่ะ เขาก็ ราคาค่อนข้างจะสูงอยู่ เพราะมันเป็น skin legend ใช่ไหมทุกคน โอเค ตามนั้นนะคะ ก็เท่านี้เดี๋ยวขอไปทำใจนิดนึงนะคะ
กลับมาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ จากที่ <laughs> เราสุ่ม skin นาตาย่าไปแล้วก็ บงนะคะ <laughs> ไม่ได้นะ แล้วก็เติมเพิ่มมาแล้ว เย้ นะคะ ตอนนี้ก็มีอยู่ 1,016 คูปองนั่นเองนะคะ เฮ้ย ต้องได้แล้วแหละ โอเค รอบนี้นะคะ ต่อเลยไม่พูดเยอะ 399 คูปอง let's go เจ็บปวดมาก นาตาย่า please หินเลื่อนขั้น บัตเตอร์ฟลาย ไปค่ะ 599 say goodbye to my คูปอง ยืนยัน เย้ จาก 1,000 นะคะ เหลืออยู่ที่ 8 คูปอง ไม่มีอะไรจะพูดค่ะ ไปเปิดกันเลยดีกว่า มา หินเลื่อนขั้น หินเลื่อนขั้นนาคอส คัมภีร์ทั่วไป skin มาแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้โห สวยงาม เพื่อนๆค่ะ skin นี้จะเป็น skin สุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ หมายถึง skin ที่สุ่มนะ ถ้าเติมปกติก็ไม่นับนะคะ โอเค สวยค่ะ กรอบรูปมาครบ ทีนี้ก็เรียบร้อยนะคะ เราก็ได้ skin มาแล้ว ตอนนี้ก็ บ๊ายบาย